ใน map นี้นะครับเป็นการหนีคลื่นสึนามิเพื่อไปหยิบ Lucky Block ครั้งก่อนเข้ามาเปิดแพ็คนี้ไป OG Lucky Block เปิดได้ครบทุกตัวยกเว้นตัวนี้ตัวเดียว 0.5% นะฮะ น่าจะเป็น1คูณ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 1นะครับ แต่ว่าในเกมเนี่ยยังไม่ได้เล่น มาเปิดแพ็คอย่างเดียว โอ้ มีเจ้าช้างด้วย ผมมีเงินอยู่ 48 billion แน่นอนอัปเกรดก่อน speed อัปเกรด speed บวก 50 speed ใช้ 60,000 บวก 50 speed ใช้ 132 ล้าน บวก 50 speed ใช้ 285 billion ไม่มีแล้ว โอเค โอ้ เร็วขึ้นเยอะ แล้วถือได้ 2 ตัว 500,000 ถือได้ 3 ตัว 100 ล้าน ถือได้ 4 ตัว 1 billion ไปหยิบ Lucky Block กัน โอ้ ขึ้น ว่างยาวเลย ขึ้นว่างยาวเลยครับ นี่ก็ Lucky Block โอ้ legendary โซน mythical โอ้ โซนกว้างมาก โอ้ หยิบช้า Secret Lucky Block เราถือได้ 4 ตัว รอแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็น diamond ใช่ไหม diamond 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 อุ้ยมาเร็ว อันนี้มาเร็ว ไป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 ข้างหน้ามีอีกฮะ อันนี้ Secret แล้วข้างหน้านี่คือ OG ไหมโอ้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 อะไร อะไรไม่รู้ ดูไม่ทัน แป๊บหนึ่ง คืออะไรนะ โอ้ว้าวว้าว โอ้ หายหมดเลยเอาไม่เป็นไร โอ้ยคลื่นมาเยอะมาก อันนี้คือ Secret เป็น golden อ๋อ เป็น Lost เป็นร่างที่เป็น Lost 3ตัว ตัวเล็กหมดเลย อันนี้ก็มาเร็วด้วย ไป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 ข้างหน้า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  อันนี้ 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 Secret ที่เราหยิบนี่ <laughs> อันนี้ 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 อะไรนี่อะไร โอ้ยังมีอีกเหรอข้างหน้า มีอีก อันนี้คือ Brainrot God Brainrot God อันนี้คือ Brainrot God แล้วข้างหน้านี่คืออะไรได้มา3อันแล้วฮะ Brainrot God Brainrot God อันนี้เป็น rainbow Divine เป็น Divine Divine Lucky Block แล้วข้างหน้ามีอีกไหมถ้าไม่มี VIP นี่ผมว่าวิ่งยากมากๆเลยนะ โอ้แป๊บนึง อีก เอ้ยข้างหน้าไปเร็วข้างหน้า แอบนี่ก่อน <laughs> อันนี้มาเร็ว มาเร็วอีกแล้ว มาเร็วอีกแล้ว เร็วเร็วเร็วข้างหน้า ข้างหน้า เร็ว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 ออกไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเลย เย้ เรียบร้อย มา เรามาเปิดเลยดีกว่า Divine Lucky Block มีอะไรบ้างในนี้
Divine Lucky Block.
Divine Lucky Block โอ้ มีคิตุปัดเคปัดด้วย คิตุปัดเคปัด โอ้
Swaggy Bros.
Swaggy Bros หายากแค่ไหน เป็น Exclusive เหรอให้เงินเท่าไหร่เนี่ย ให้เงิน120,000ต่อวินาทีนะฮะ เทียบกับตัวที่เราเปิด โอ้ยหลักล้าน ไอ้ที่เราเปิดมาที่เป็น OG เป็นหลักล้าน แล้วก็มี Lost Blow อันนี้เป็น Secret
Los Secret Lucky Block.
เป็นร่างตัว เล็ก 3 ตัว เป็น Golden ด้วย เปิดมา จักรยานก็ได้นะ เอ้ยจักรยาน
Los Chicleteiras.
โลชิเกเลเตตา42,000ต่อวินาที แล้วก็มีอันนี้เป็น Rainbow Brainrot God ก็น่าจะสู้ Divine ไม่ได้
Rainbow Lucky Block.
Rainbow Lucky Block มีหมึก มี โอ้ มี666ด้วยฮะ ได้คุณลุง
Burbito Bandito.
บุติโตบุติโต แล้วก็อันนี้คือ Brainrot God ที่เป็น rainbow
Brain Rot God Lucky Block.
Brainrot God Lucky Block ก็ต้องมาสุ่มอีกทีหนึ่งนะฮะ สุ่มหยิบ Lucky Block แล้วก็สุ่มตัวละคร
Gorilla Watermelon Drillo.
โอเค อ่ะ ลบแปนนี้ Give Brainrot อ๋อ เอาตัวนี้มาให้เขา เพื่อ complete ตรงนี้ อ๋อ เข้าใจละ โอเค ไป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 หยิบ Lucky Block ก่อน ปุ๊บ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  <laughs> เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> คูน้ำในเกมนี้เป็นอย่างนี้แหละ พื้นที่ไกลมาก ไม่มี VIP เล่นยาก เล่นยากจริง เดี๋ยวลองเลยไปตรงนู้น เลยโซน Divine ไป อาจจะเป็น OG ก็ได้ ข้างหน้านี้โซน Divine ใช่ไหม หรือ Secret อันนี้คือ Divine Divine เลยไปอีก เลยไปอีก โอ้โห วิ่งยาก อันนี้ต้องหยิบ อันนี้ต้องหยิบ แล้วข้างหน้าครับ ข้างหน้าตรงนี้นี่คืออะไร สูงกว่า Divine ไหม เอ้ย ไปสิ Exclusive เป็น Exclusive โอ้โห เป็น Exclusive เพียบเลย อันนี้ล่ะ อันนี้เป็น Glitch ใช่ไหมโอ้ หายไปแล้วโถโอ้อันนี้ Super Exclusive แต่ละอัน ดึงดูดเหลือเกิน Super Exclusive โอเค มีจริงด้วยตรงนี้ต้องรอ spawn แน่เลย <laughs> ตรงนี้ทันไหมตรงนี้ทันไหมไม่ทันครับ โอ้ มาเร็วมาก เหมือนการจราจรในประเทศไทยเลย รอจังหวะไฟแดงไฟเขียวนี่แบบ อุ้ย อันนี้อะไรเนี่ย rainbow เหรอ อ๋อ rainbow rainbow ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไปเอานุ้น Divine ไม่หยิบ Divine ไม่หยิบ หยิบ Exclusive อุ้ย ตรงนี้ดีกว่าครับ ผมว่ามันอันตราย อันตรายเกินไป เออ ตรงนี้ดีกว่า สองอันละสองอันก่อนไหมแต่ผมว่าสี่อันก็ได้ถ้ามัน spawn ตรงเนี้ย นี่คือ super exclusive โอ้ นี่เป็น shiny OG Lucky Block spawn ตรงไหนล่ะ ริมสุดแน่เลย OG Lucky Block ดูแป๊บนึง ว่าแล้วอยู่ตรงนู้นครับ ไม่ไปหรอกตรงนู้น อันตรายมาก ผมว่ากลับก่อนดีกว่าสองอันนี้ไปลองเปิดดู อยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไง เป็น Exclusive ปกติ Exclusive เนี่ยคือต้องแบบใช้ Robux อะไรอย่างนี้ lava event พื้นจะมีลาวาไหมอ๋อ OG อันนี้ที่เราเคยเปิดจำได้แล้ว เป็น OG ที่ spawn ปกติ ทุกๆ 15 นาที อันนี้ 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 โอเคมาเปิดอันนี้ นี่คือ Exclusive Shiny โซนเกือบท้ายสุดเปิดออกมาดู นี่คือ โอ้มีปากกามักกะมัด มีเจ้า Wi-Fi แล้วก็
Kechuro.
เคชูโรเป็นซอสเหรอ ketchup ได้500,000เอ้ยเยอะนะออกแต่เป็น shiny ไง
Super exclusive Lucky Block.
Super Exclusive Lucky Block ก็น่าจะเหมือนกัน มีพวกนี้อยู่ ได้ปากกามักกะมัด
Pak Rahmat Mamat.
500,000ก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่ โอเคครับผม เรียบร้อยได้มา ถ้าอันนี้ถ้าเกิด skip เนี่ยคือเท่าไหร่ skip 49 Robux มันต้อง skip กี่ครั้ง อันนี้คืออ๋อ6% โอ้ เจ้าปัก Brainrot God 100%มา Final Reward เรียบร้อยครับผมได้มาแล้ว นี่คือ Chaos Lucky Block นี่คือ Chaos Lucky Block
Chaos Lucky Block.
Chaos Lucky Block ข้างในจะมีตัวอะไรบ้าง โอ้โอ้อ๋อ เป็นตัว 3 ตัวหมดเลย แล้วก็มีปู ปูเชฟ
Los Nobinis.
Los Nominees 100,000ไม่เยอะ ไปหยิบเองตรงนู้นดีกว่าครับ เออ อยากได้เจ้าช้าง เจ้าช้าง เดี๋ยวนะ Strawberry Elephant นี่เจ้าช้าง อือฮึ
Strawberry Elephant.
Strawberry Elephant อันนี้คือให้เงิน 1,500%จากตัวที่ดีที่สุดใช่ไหม อันนี้ชั้น 2 ใช้ล้านหนึ่งโอเค เปิดเลย ชั้น 2วันได้กี่ตัว เปิดพื้นที่อีก เปิดเลยครับ เปิดเลย3ล้าน5 8ล้าน 20 ล้าน 50 ล้าน 125 ล้าน 250 ล้าน 600 กว่าล้าน 1 billion 2.5 billion โอเค ชั้นที่ 3 9 billion เปิดเลย 3 ชั้น โอเค เดี๋ยวค่อยไป ไปสักรอบหนึ่งโอ้โห Lucky Block แบบติด mutate เพียบเลย Secret มองข้ามไปเลยฮะ เราไปที่ Divine Divine น่าลุ้นกว่า Exclusive Exclusive ไม่ใช่ Divine ตรงนี้ Brainrot God แล้วก็อันนี้คือ Divine โอเค <laughs> ที่แอบอยู่ไกลมากเห็นนะ ดู Index นิดนึง ใน Index สูงสุดคืออันนี้ Secret อันนี้คือ Brainrot God Divine แล้วก็ Exclusive สูงกว่า Exclusive คือ OG ที่เราเปิด โอเคสี่อันแล้วเรียบร้อย ไปกลับบ้าน โอเค จะถึงบ้านแล้ว นิดเดียว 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 เร็ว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 โอเค เรียบร้อย วางไป
Exclusive Lucky Block.
Exclusive Lucky Block นี่ก็ Exclusive Lucky Block
Exclusive Lucky Block.
อือฮึ อือ ฮึ
Exclusive Lucky Block.
ก็อันนี้ มาสี่อัน
Exclusive Lucky Block.
อันนี้ rainbow เปิดมา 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 อันนี้เป็น fire เป็นลาวา โอ้มีมังกรด้วยอะ
Cocofanto Elefanto. Cocofanto Elefanto.
มังกรโกโกเฟโตเอเลเฟนโตเอเฟนโต
Cocofanto Elefanto. Cocofanto Elefanto.
อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ